สวัสดีครับผมในปี 2021 ที่ผ่านมาถึงแม้ว่าแฟนวอลเลย์บอลไทยจะไม่ได้เห็นบรรดานักตบสายเลือดใหม่ลงแข่งขันในนามทีมชาติแต่ก็ถือว่าเป็นสัญญาณที่ดีที่นักกีฬาสายเลือดใหม่ของไทยได้ออกไปเล่นในลีกต่างชาติมากถึง 7 คนนอกเหนือจากค่าเหนื่อยที่ได้รับมากกว่าเล่นอยู่ในไทยแลนด์ลีกหลายเท่าแต่เรื่องประสบการณ์ก็เป็นสิ่งสำคัญที่จะนำมาช่วยพัฒนาต่อยอดในระดับทีมชาติต่อไปในวีลีกหรือลีกญี่ปุ่นมีนักวอลเลย์บอลที่ได้เล่นมากที่สุดถึง 4 คนประกอบไปด้วย 1. แนนทัดดาวทีม JT Marvelous 2. เตยหัตถยาทีมโตโยต้าออโต้บอดี้ควินซี่ 3. พิมพิชยาทีมคุโรเบะอควาแฟรี่ 4. เดียจรัสพรทีมเดนโซแอริบี สำหรับลีกตุรกีประกอบไปด้วยเพียวอัชราพรและบุ๋มบิ๋มชัชชุออนที่ได้เข้าร่วมเล่นกับทีมเซเรเย่เบเรดิเยสปอร์สัญญา1ฤดูกาล และคนล่าสุดที่เพิ่งเดินทางไปเมื่อปลายปีที่ผ่านมาคือชมพู่พรพันธ์ไปเล่นในลีกของอินโดนีเซียหรือโปริกาลีก และโปรแกรมแข่งขันในปี 2022 ของวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยจะประกอบไปด้วยการแข่งขันกีฬาซีเกมซึ่งจะเริ่มวันที่ 12 ถึง 23 พฤษภาคมที่ประเทศเวียดนาม รายการต่อมาวอลเลย์บอลเนชั่นลีกจะเริ่มแข่งขันวันที่ 31 พฤษภาคมถึง 17 กรกฎาคม รายการต่อไป AVC ครับหรือวอลเลย์บอลชิงแชมป์เอเชีย เริ่มแข่งขันวันที่ 21 ถึงวันที่ 28 สิงหาคมที่ประเทศฟิลิปปินส์รายการถัดไปการแข่งขันกีฬาเอเชียนเกมเริ่มแข่งขันวันที่ 10 ถึง 25 กันยายนที่ประเทศจีนและรายการสุดท้ายวอลเลย์บอลชิงแชมป์โลกเริ่มแข่งขันวันที่ 23 ถึงวันที่ 15 ตุลาคมที่ประเทศเนเธอร์แลนด์และประเทศโปแลนด์ซึ่ง 5 รายการที่ทีมหญิงจะต้องลงแข่งขันถือว่าค่อนข้างถี่ดังนั้นสมาคมอาจจะต้องวางแผนหมุนเวียนนักกีฬาให้ดีและให้โอกาสดาวรุ่งบางรายเพื่อขึ้นมาเสริมทีมชุดใหญ่ที่ดูเหมือนจะขาดช่วงนับตั้งแต่มีชัชชุอรโมกศรีและพิมพิชยากกลำที่ก้าวขึ้นมาช่วยทีมชุดใหญ่ นอกจากนั้นสมาคมวอลเลย์บอลต้องชั่งใจว่าจะเลือกทีมชุดใหญ่บางชุดไปช่วยในรายการใดระหว่างเอเชียนเกมหรือชิงแชมป์โลกเพราะช่วงเวลาคาบเกี่ยวกันและสิ่งที่เราต้องเรียนรู้จากปี 2021 คือการบริหารการจัดเก็บตัวนักกีฬาในรูปแบบบับเบิ้ลอย่างเคร่งครัดจริงอยู่ว่าช่วงที่เตรียมทีมรายการชิงแชมป์เอเชียจะมีมาตรการที่รัดกุมมากขึ้นแต่ก็มีบทเรียนจากนักกีฬาติดโควิด -19 เกือบทั้งทีม และสิ่งที่แฟนๆวอลเลย์บอลอยากเห็นมากที่สุดในปี 2022 รวมทั้งปีต่อๆไปคือการให้โอกาสนักกีฬาดาวรุ่งขึ้นมาสู่เวทีทีมชาติมากขึ้นไม่เช่นนั้นอาจจะมีนักกีฬาชุดใหญ่ไว้เป็นตัวเลือกน้อยเกินไปเห็นได้จากต้องไปเรียกชุดเฉพาะกิจมาเสริมทีมเป็นการด่วน รวมทั้งการบริหารจัดการพัฒนาระบบลีกให้มีคุณภาพมากขึ้น ซึ่งจะต่อยอดให้ทีมชาตินั้นแข็งแกร่งไปตามกลไก ดังเช่นทีมชาติญี่ปุ่นที่มีตัวเลือกเยอะ และสามารถต่อกรกับทีมชั้นนำของโลกได้ดี